บอล ผู้ตัดสินให้สัญญาณเริ่มเกมครับ บอลเท้าสู่เท้านะครับบิวอัพขึ้นมา ทางฝั่งของเซนต์เทเรซาฟุตบอลอะคาเดมี่ได้กดโอ้โหยัง บังคับทิศทางเขากรอบไม่ได้ครับลูกนี้โดนไม่ดีเท่าไหร่ครับหลุดกรอบไปเยอะครับสิริยังไม่แข่งครับ เทเรซาทั้งใจครับคุณณัฐวุฒิ แล้วตะโอ้โห โอ้ไปยิงท่าไหนครับเนี่ย โอ้โหเลยได้รู้เลยครับ โอ้โดนพิงโดนบังแล้วเนี่ยครับ โดนโอ้โหแล้วเกือบจะ จักรยานอากาศแต่ว่าโอ้โห ตวัดยิงอะครับ ดักได้แล้วลากมาตรงนี้ยิง เข้ามือ FC เบอร์3เทเรซ่าครับคุณณัฐวุฒิครับ มองหาแล้วแน่นไปหมดเลยครับในกรอบเขตโทษของเซนเทเรซ่าครับ ลองยิงไกลด้วย โอ้ยิงไกลครับลูกนี้แล้วเกิดผลแล้ววิ่งมาเลยครับ กีฬาเทศบาลนครนครราชสีมาครับขึ้นนำเซนเทเรซ่าฟุตบอลคาเดมี่ครับ1-0แล้วดูลูกยิงนี้ครับ โอ้ไหลมาให้แล้ว ไม่มีใครเข้าไปบีบเลยครับโอ้โหได้เลงแล้วด้วยซ้ายครับเสียบเสา แต่ง2รอบไปครับก่อนจะได้ยิงโอ้โหได้แต่เหลียวมองครับผู้รักษาประตู กลุ่มความได้เปรียบที่จะเป็นตัวแทน4ทีมไปเล่นต่อในรอบชิงชนะเลิศแล้วยิงตรงนี้โอ้โห เป็น2เลยครับ โอ้โหแล้วดูครับท่าดีใจวิ่งมาบอกว่าเดี๋ยวเอาเพิ่มครับ โอ้โหหมายเลข10ครับของกีฬาเทศบาลนครนครราชสีมาครับ ดูการทำทางไม่มีรับหน้านะครับรุ่นอายุ13ปีครับแต่หลบแล้วโอ้โหเสาแรกครับ โอ้ลูกนี้ยิงเฉียบขาดจริงๆครับ โยกหลบ โอ้แล้วยัดเลยโอ้โหโดนปลายนิ้วเนี่ยไม่ไหวครับความแรงเนี่ยมันแรงเหลือเกินครับขวาตัวแทนได้ไหมครับอีกหนึ่งโควต้าครับแล้วไหลต่อมาแบบนี้ได้ยิงแล้วโอ้โหเซฟด้วยเท้าครับผู้รักษาประตู โอ้เสาแรกอีกแล้วครับ โอ้ไม่ยอมครับ ตรงนี้บอลมันสะกิดมาได้แล้วไหลถวายพาน แปรด้วยซ้ายเนี่ยอาจจะไม่ถนัดเลยครับ โอ้แล้วจับบอลแรกไม่ดีเท่าไหร่แล้วยิงสวนเลยก็ข้ามคานครับไม่เป็นใจเท่าไหร่แล้วพลิกมาข้างหน้า มีอยู่2ครับรออยู่ในกรอบ1แล้วตักมาลอยๆโอ้โห นึกว่าเข้าครับไม่ได้ครับ โอ้โหยังยืนอยู่ถูกที่ถูกเวลาเลยครับผู้รักษาประตูแล้วตัดกลับมาอีกทีนึงได้ยิงกับเซฟครับโอ้โห2เซฟจอจอติดติดครับของทางผู้รักษาประตูเซนต์เทเรซ่าฟุตบอลคาเดมี่ไม่ได้ครับ โอ้ไม่ยอมเป็น3เลยครับ โอ้นี่ครับจังหวะที่2ครับ ป้ายมาตรงนี้แล้วจับหนึ่งจังหวะลากมาแล้วกดโอ้โหยังปัดได้ปลายนิ้วเลยครับแล้วนี่จังหวะแรกที่ต้องออกแรงครับ ยกมาแล้วปลายนิ้วตรงนี้โดนเหลี่ยมบางไปหน่อยครับ โอ้พยายามจะฟนครราชสีมา ผู้สินเป่าจบครึ่งแรกเลยครับโอ้โหเอาครับ จัด
ครับก็ขอ
ครึ่งหลัง
นะครับ
เริ่มต้นขึ้นแล้วครับ
ที่นะครับ
อีก15นาทีที่เหลือครับ
บันทึกถือเข้าไว้ครับ
เลียดมา ได้เปลี่ยนด้วยแต่ ผู้สินมองว่าบอลไม่ได้ฉลับแนวรับนะครับครับ2025 ครับ แล้วยิงลูกนี้โอ้โห3ครับ โอ้โหเอาครับ โดนกดอยู่พักหนึ่งแล้วสวนขึ้นมาได้ครับเป็น 3-0 ครับ โอ้เนี่ยชี้บอกให้ขยับเลยครับแล้วให้มาโอ้จับจังหวะแรกเนี่ยไม่ดีครับแล้วโอ้สกัดพลาดครับกลายเป็นแตะหลบแล้วโอ้โหยิงยัด หมดสิทธิ์ครับผู้รักษาประตูยิง ดีดแบบนี้ครับ 3-0 ครับ ทีมอะไรครับ ทางกีฬาโคราชครับ แต่เซนต์เทเรซ่าจะยอมไหมตรงนี้ก็ติดเซฟแล้วไม่มีซ้ำ ดึงช้าเหมือนกันครับไม่ต้องรีบแล้วไปเสียครับตรงกลาง
ครับสำหรับคู่ต่อไปในสนามที่หนึ่งเตรียมความพร้อมตัดสินนะครับ
ยัดก็ไม่มีอะไรครับ สำหรับทางกีฬาโคราชครับ
ของผู้ตัดสินด้วยนะครับ
แล้วพลิกได้อีกแล้วครับแล้วไหลมาจับหนึ่งจังหวะโก้ โอ้ยิงไม่เอาเพื่อนเอาฝูงครับลูกนี้ โอ้กดแสกหน้าครับ 4-0 ครับกีฬาเทศบาลนครนครราชสีมาครับกีฬาโคราช โอ้ดูครับไหลตามช่องแล้วล็อกหนึ่งทีแล้วโอ้โห ยิงยัดมาแล้วอีกลงมาก็โดนเลยครับลูก5ครับกีฬาเทศบาลนครนครราชสีมาครับโอ้โหลูกนี้ ลงมาใหม่ใช่ไหมครับยิงลูกนี้ไม่ต้องเซฟครับ โอ้โห เรียบไหลคืนมาแล้วเพิ่งเปลี่ยนประตูได้ไม่ถึงนาทีครับ ยัดแล้ว นี่ครับวิ่งมากดเลยครับโอ้โห ยิงได้เป็นหมายเลข5เลยครับที่ยิงเข้าไปครับตู่ครับกำตัวแน่นๆนี่ครับคุณนันทิยา ขามหลอกแล้วยิงเลียดเรียด ผู้สินเป่าจบเกมครับ